สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่างโยอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือว่าสอแสบดาก Channel นะครับ วันนี้ก็ มาจัดการแก้ไขนะครับ เครื่องซักผ้า SAMSUNG นะครับ ของ Direct Inverter เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ มาด้วยอาการนะครับ เดี๋ยวมาเช็คกันว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ แต่ลูกค้าแจ้งเบื้องต้นว่า on สวิตช์แล้วกดปุ่ม Start ไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า เป็นยังไงบ้าง แล้วก็สไตล์ช่างโยอิเล็กทรอนิกส์เหมือนเดิมครับ ตรวจสอบทุกอย่างก่อนทำการรื้อโอเคครับ เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กไฟแล้วก็ test กันครับโอเค เสียบไฟเรียบร้อยนะครับ อ่าสตาร์ท โอเค ปุ่ม Start on off โอเค อ่า โปรแกรม cycle อ่า เลือกโหมด อ่าทำงานปกติ อ่า อ่า normal แล้วก็กดปุ่ม start อ่า นี่ครับ กดปุ่ม start ไม่ทำงานนะครับ start ไม่ทำงาน นะโอเค อ่า sensor limit อ่า sensor limit ทำงานปกติ โอเค เดี๋ยวจัดการแก้ไขให้ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดจากสาเหตุอะไร โอเคครับ ก่อนอื่นเลยถ้าจะทำการแก้ไขแล้วก็ทำการปิดแล้วก็ถอดปลั๊กไฟให้เรียบร้อยเพื่อความปลอดภัย safety first โอเคครับ โอเคครับ น่าจะพอเดาๆได้แล้วล่ะ นี่คือ น่าจะเป็นค่าพวกแมลงสาบอะไรนะครับ SAMSUNG อ่ะ ประเภท SAMSUNG หรือว่าส่วนมากจะเป็น SAMSUNG นะครับ ถ้าเกิดเกี่ยวกับพวกแมลงสาบอะไรเข้ามาใน ในชุดอ่า layout สายไฟชุดนะครับ น่าจะเข้าชุดบอร์ดด้วย ตัวเนี้ยสุ่มเสี่ยงมากเลยนะครับ เกี่ยวกับบอร์ดเสียนะครับ เกี่ยวกับบอร์ดเสีย เกี่ยวกับพวก connector ขึ้นเกลือขึ้นอะไรครับ ต้องเช็คดูให้ดี อันนี้คือใช่เลยครับ เนี่ยลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ เรามาดูบอร์ดกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ โอเคครับ เช็คแล้ว บอร์ด control inverter ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ว่าบอร์ด push thumb switch บอร์ดปุ่มกดน่าจะเสียนะครับ ดูข้างในหลาย pin แล้วโดนแมงสาบนะครับ เข้าไปเลียหรือว่าเยี่ยวใส่นะครับ บอร์ดตัวนี้ บอร์ดตัวนี้ละเอียดอ่อนมากเลยนะครับเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนบอร์ดตัวนี้แล้วก็มา test กันนะครับ อินเวอร์เตอร์โอเค ระบบอันนี้โอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวทำการเปลี่ยนบอร์ดนี้ครับเดี๋ยวมา test กันว่าจะ โอเคไหมครับ โอเคครับทำความสะอาดตรงนี้ให้เรียบร้อย ปัด พวก เศษของแมงสาบออกให้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนบอร์ดตัวนี้เรียบร้อยเดี๋ยวมา test กันว่า ปุ่มกดจะใช้งานได้ไหมครับ โอเคครับมาดูกันเลยครับ โอเคครับ เปลี่ยนบอร์ดเรียบร้อยนะครับ นี่ บอร์ดสวิตช์ push thumb นะครับ เรามา test กันนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ โอเค เสียบปลั๊ก on on โอเค off โอเค นะครับ cycle โปรแกรม อ่าโอเค normal นะ start นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็มาดูเครื่อง calibrate หรือเปล่านะครับ อันนี้กำลังชั่งน้ำหนักอยู่นะครับ ก็จะมีเสียงคาดทำงานกึกกักกึกกักนะครับ เครื่องตัวนี้มันละเอียดอ่อนมากเลยนะครับ เนี่ย ถ้าถ้าเกิดมีบอร์ดมีอะไรนะครับ ไปโดนพวกมดพวกแมลงสาบนะครับ ตัวนี้อันตรายมากต้องเปลี่ยนอย่างเดียวคือ ผมลองผมลองซ่อมแล้วไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ มันน่าจะมีการ short circuit ไปแล้วนะครับ นี่ก็ชั่งน้ำหนักอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเงียบนะครับ เขาบอกว่าเงียบมากเลยตัวนี้การซักนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูแลดีนะครับ เกี่ยวกับพวกมดแมลงสาบนะครับ ก็ไม่ใส่ผ้าไม่เกิน ก็จะใช้นานครับเครื่องซักผ้าอยู่ที่การใช้งานของแต่ละท่านนะครับ อ่าโอเค นี่ก็สั่งน้ำหนักเรียบร้อยนะครับ ดูนี่กำลัง calibrate อยู่นะครับ ก็จะขึ้นเวลา ถ้าขึ้นเวลาก็จะทำการปล่อยน้ำก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้เป็นโมเดลนี้นะครับ อ่านี่ครับ โมเดลนี้นะครับ อ่า โมเดลนี้ขนาด สิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับ ก็ อ่าโอเคทำงานปกติครับ อ่าทำงานปกตินะครับ อ่าโอเคครับเฮ้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพื่อใครมีปัญหาเครื่องซักผ้ารุ่นนี้นะครับ ที่ปุ่มกด Start ไม่ทำงานนะครับ ก็สามารถทำตามผมได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ